สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะที่พูดถึงคนที่เป็นโควิดแล้วยังไม่ได้รับการรักษาหรือว่ายังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่ามีอาการและยังไม่ได้เป็นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำยาทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะคะ ที่คุณควรจะต้องทานนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณให้มาสู้กับเจ้าโควิดให้ได้ค่ะ ยาตัวแรกนะคะก็คือวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม เช้ากลางวันเย็น ตัวที่สองเลยคือวิตามิน ดี สาม ถามว่าทำไมต้องเป็นวิตามิน ดี สาม เพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ วิตามิน ดี สาม ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ไอ ยู ต่อวันนะคะ ตัวที่สามก็คือซิงค์นะคะ การที่คุณรับรสไม่ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าเชื้อโควิดเนี่ยมันทำให้ซิงค์ในร่างกายของเราเนี่ยลดลงนะคะ ก็เลยไม่สามารถรับรสได้ ก็ให้ทานซิงค์ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ตัวต่อมาก็คือฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรนะคะ ทานครั้งละสามเม็ด เช้ากลางวันเย็นนะคะ ครั้งละสามเม็ด เช้ากลางวันเย็น สำหรับคนที่ต้องการที่จะทานเพื่อป้องกัน อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เนื่องจากว่าตัวฟ้าทะลายโจรเองเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงของมันอยู่นะคะ แนะนำให้คนที่ต้องการจะทานป้องกันเนี่ยแนะนำให้ทานสามตัวแรกก่อนดีกว่า วิตามินซี วิตามิน ดี สาม แล้วก็ซิงค์นะคะ ตัวที่ห้านะคะก็คือ แน็ก แน็ก เนี่ยเป็นยาละลายเสมหะ ชื่อเต็มมันคือ N-acetylcysteine นะคะ แน็ก ทาน หกร้อย มิลลิกรัม เช้าเย็นนะคะ ส่วนใหญ่มันอยู่ในรูปแบบผงฟู่หรือว่าเอ่อเม็ดฟู่ละลายน้ำนะคะ ละลายน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ทานไปนะคะ มันจะช่วยทำให้เสมหะขับออกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยป้องกันปอดของเราให้โควิดเข้าปอดได้ยากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือโซดามิน โซดามินนะคะ ทานครั้งละหกเม็ด เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน โซดามินครั้งละหกเม็ด เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ ก็จะช่วยปรับสภาพความสมดุลกรดด่างในร่างกายของเรานะคะ ให้ร่างกายเราเนี่ยกลายเป็นด่างอ่อนๆนะคะ ที่จะทำให้เชื้อโควิดเข้าร่างกายเราได้ยากขึ้นนะคะ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆ อย่าทานน้ำเย็นนะคะ ทานน้ำอุณหภูมิห้องหรือทานน้ำอุ่นนะคะ อย่างน้อยให้ได้สักสองลิตรนะคะ ต่อวันนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าเครียดนะคะ เนื่องจากว่าความเครียดเป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะทำให้อาการเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พยายามออกห่างจากคนที่ไม่ได้เป็นเนาะ ใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้สบาย ออกกำลังกายเล่นโยคะบ้างนะคะ